เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการล้างปั๊มเบรกกันนะครับ วิธีเอาลูกสูบออกจากแม่ปั๊มเราก็จะใช้การ กำมือเบรกลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลูกสูบมันก็จะถอยออกมาเองนะครับกำไปเรื่อยๆ ลูกสูบมันก็จะออกมาเอง ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ พอมันออกมาสุดแล้วเราก็ใช้มือดึงนะครับ มันก็จะออกมาง่ายๆนะครับ วิธีการนี้สามารถเอามาใช้ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะครับ พอออกมาแล้วเราจะเห็นว่าข้างในมันจะมีคราบโคลนนะครับ ที่เกิดจากการใช้งานเต็มเลย คราบโคลนพวกนี้เราต้องมีการล้างทำความสะอาดก่อนที่จะเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ถ้าเราไม่ล้างทำความสะอาดเนี่ย เวลาที่เราอัดเข้าไป เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เบรกฝืดนะครับ เบรกฝืด เนื่องจากว่าการทำงานของลูกสูบเนี่ยมันจะไม่คล่องตัวนะครับ คราบโคลนพวกนี้เราต้องมีการทำล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรก ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเบรกใหม่ตลอดนะครับ ของคันนี้เราก็จะได้ทำการล้างนะครับ ถอดออกมาล้างทำความสะอาดใหม่หมดเลย รถที่ผ่านการใช้งานมานานมันก็จะมีคราบโคลนติดลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ เราจะได้ประกอบใหม่เข้าไปนะครับ